เกาะหมากค่ะ วันแรกของวันนี้ ไปกินข้าวเช้ากัน
มีความสุขหลายบ่แอนนา
อาหารเช้าเราก็มีน้ำชากาแฟนะคะ แล้วก็น้ำส้ม น้ำเปล่า ก็มีครบหมดเลยค่ะ กินแล้วก็พากันไปย่างจักหน่อยหนึ่ง พู้นน่ะ สวยค่ะ สวย ทะเลสวยมาก มันจะเป็นอีกเกาะ มันจะเป็นอีกย่าง เราย่างไปอีกเป็นเกาะเกาะหนึ่งค่ะ ย่างไปเรื่อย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  โอ้ เป็นหลายกิโล ย่างไปย่างไปก็บ่รู้จุดหมายก็ย่างไปเรื่อยเรื่อย เพราะว่ามันงาม น้ำมันใสแบบว่าทรายแบบเป็นสีขาวอะค่ะ เบิ่ง เบิ่งติล่ะ พู้นน่ะทราย แล้วก็บ่มีไผเพ่นพ่านอิหยังเลยอะค่ะ บ่มีคนแบบเพ่นพ่าน แล้วก็เป็นเกาะ private ของเจ้าของเลย เจ้าสิย่างไปไสก็บ่ค่อยมีคนหลายปานใด สวยค่ะ สวยมากมากเลย น่ะค่ะ มีแต่ครอบครัวเจ้าของเลยน่ะ เห็นเป็นหลายหลายคนน่ะค่ะ บ่มีคนอื่นเลย สวยมากค่ะ ตรงอันที่ชี้ไปน่ะค่ะ จะเป็นรีสอร์ทที่อยู่ สวยมากมากเลยค่ะ วิวแบบว่าสุดยอดเลยค่ะ น้ำก็สะอาดนะคะ ทรายขาวสะอาดมากค่ะ มากมากเลย ทรายสีขาวสะอาดมาก พู้นน่ะ น้ำก็ใสแบบว่าสุดยอดเลยค่ะ
กวนมัน
ทำไมตัวนั้นไม่
เหยียบนะเหยียบนะเข็มปักตีนหมดแล้วนั้น
เหยียบนะ
ก็เห็นครอบครัวมีความสุข ก็มีความสุขหลายแล้วค่ะ มีแต่น้องน้องแล้วก็พ่อแล้วก็หลาน เอ่อ เล่นกันไป มีความสุขหลายเพิ่นว่า มาพอดีฝนก็ตก แต่ว่าพากันเล่นน้ำคือเก่า เล่นคือเก่า เย็นคือเก่า <laughs> แต่อันนี้ก็เป็นวิวจากห้องนะคะ จากมุมห้อง เป็นวิว พูลวิว แล้วก็พากันเล่นน้ำตามประสาเด็กน้อยม่วนเสย ขอขึ้นมาหลบฝนก่อนละเด้อ เด็กน้อยเล่นน้ำไปเลยนะ ยังเล่นกันอยู่ ลงมา โอ้ย ฝนตกแบบว่าลงเม็ดเลยค่ะ อื้อหือ ยังเล่นเสยเด็กน้อยบ่รู้จักหนาวบ่รู้จักร้อน พู้นน่ะ โอ้ย ค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ มื้อนี้ก็คือคลิปแรกของมื้อนี้ค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ